พี่ๆอดีตฮีโร่กำปั้นโอลิมปิกไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่บาสสมรักคำสิงห์พี่เติ้ลมนัสบุญจำนงรวมไปถึงพี่วิชัยราชานนท์ครับ ก็ออกมาเรียกร้องเช่นกันคมที่เป็นความหวังอันดับหนึ่งในกีฬาโอลิมปิก ท่านนายกสมาคมมวยคนปัจจุบันครับ ท่านทำมา3โอลิมปิกแล้วครับ ไม่มีเหรียญทองและก็เหรียญเงินเลย มวยชายก็ไม่เคยมีเหรียญใด ๆ ทั้งสิ้น นี่เป็นสมาคมความหวังของคนไทยทั้งประเทศนะครับ โปรดพิจารณาตัวเองกลับบ้านได้แล้วครับท่าน ท้ายสุดผลงานยังไม่เป็นที่ประจักษ์นะครับ ทั้งที่ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมมวยเองก็เป็นสมาคมหลักที่มีเหรียญตลอด แล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นมหกรรมกีฬาไหนๆก็ตามซีเกม เอเชียนเกม โอลิมปิกเกม แต่ที่ผ่านมาถือว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิง พี่วิชัยก็เรียกร้องให้นายกสมาคมรับผิดชอบด้วยการลาออก